เอาคืนมานะ
เฮ้ย อย่าเจ็บตัวเหรอ
เอาของพ่อฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
พี่ขอไปช่วยเขาก่อนนะ
นี่เห็นพวกมันนอกมีค่ามากกว่าบีมเหรอ
แก่เอ้ยดิมากนักเหรอฮะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ทรัพย์สินมันจะมีอะไร ยิ่งชีวิตมันเทียบไม่ได้กับบีมเลยนะ
น้องดาววีคิดสมาย
เอาแค่นี้แหละ พอแล้ว
เฮ้ย ทำไมสั่งน้อยจัง ฉันอุตส่าห์ออกเดทกับแฟนฉันทั้งที เดี๋ยวแฟนฉันเลี้ยงเอง ใช่ไหมคะผู้กอง
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ขอบคุณค่ะ แค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เห็นไหมผู้กอง บีมบอกแล้วว่าเพื่อนบีมอ่ะนิสัยดี
เออ บีม แล้วนี่เธอสองคนจะมีข่าวดีกันเมื่อไหร่หรอ
เรื่องนั้นก็ต้องแล้วแต่ผู้กองว่าเขาจะให้ความสำคัญกับความรักของเรา ขนาดไหน
อุ้ย หวานจังเลยอ่ะ
ก็นิดนึง
ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลยนะ คนไปไหนหมด
เอ้ามัวแต่เขินกันอยู่นั่นแหละ สรุปวันไหนล่ะคะผู้กอง
ผู้กอง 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 เป็นอะไรเนี่ย
พี่เห็นผู้ต้องสงสัยหลบหนีคดี แล้วมันก็มีหมายจับติดตัวด้วย
ไปช่างหัวกันสิพี่มิ้ว วันนี้เป็นวันที่เรามาออกเดทกันนะ แล้วบีมก็พาเพื่อนมาด้วย นึกถึงหน้าบีมบ้างสิ
แต่ถ้าพลาดโอกาสคว้าตัวมันวันนี้ อาจจะไม่มีโอกาสอีกเลยก็ได้นะบีม
ผู้กอง แต่ถ้าพี่มิวทำเดทเราล่ม เราก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นแฟนกันอีกต่อไป
พ่อ บ้านป้านวลอยู่ตรงไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าพ่อจำไม่ได้
พ่อก็จำไม่ได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวพ่อโทรหาป้านวลก่อน
เฮ้ย แต่งตัวก็บ้านนอก มีไอโฟนใช้ด้วยเหรอวะเนี่ย ของจริงปะวะ
ผู้กอง โชคดีของผู้กองแล้วนะ ที่ได้ยายบีมเป็นแฟน
นั่งลง ไม่งั้นบีมกลับ
ฮัลโหลจ้า ผมเจอผู้ต้องสงสัย อยู่ใกล้กับร้านอาหาร LKT ส่งกำลังมาด้วยนะจ้า
พี่มิว วันนี้พี่มิวไม่ได้ทำงาน จะอะไรนักหนาเนี่ย
แต่พี่เป็นตำรวจนะบีม
โอ๊ยผู้กอง ตำรวจก็คนนะคะ สนใจแต่คนอื่นแบบนี้ ระวังเถอะ เดี๋ยวโดนยายบีมทิ้งแล้วจะรู้สึก
ป้านวลไม่รับอ่ะ
พ่อลองโทรอีกทีสิจ๊ะ
ก็ได้ รับสิ
ติดไหมพ่อ
ติดแต่ยังไม่รับ ไม่รับอ่ะเฟิร์น
เฮ้ย ของจริงนี่หว่า ขอนะลุง
เฮ้ยเอาคืนมานะ
เฮ้ย อย่าเจ็บตัวเหรอ
พ่อเขามีอาวุธ
เอาคืนลุงมาเถอะ
เอากระเป๋าตังค์มาด้วย เฮ้ยขา ปล่อยนะเว้ย
หยุดนะจะทำอะไรเอาของพ่อฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ๊ย
แก่เอ้ยดิดมากนะเหรอฮะ
พ่อ
เอาเหรอ
พ่อ พ่อเป็นอะไรไหมพ่อ พ่อ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย พ่อ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย นั่นมันคนร้ายกำลังลงมือชิงทรัพย์นี่ บีม พี่ขอไปช่วยเขาก่อนนะ เดี๋ยวจะรีบกลับมา
พี่มิวถ้าไป กลับมาก็คงไม่เจอบีมหรอก
ก็ได้บีม งั้นบีมกลับไปก่อน ไว้วันหลังเรามานัดเจอกันใหม่
โหยผู้กอง นี่ผู้กองเห็นพวกบ้านนอกสองคนนั้นสำคัญกว่าความรักของเพื่อนหนูเหรอ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าสำคัญหรือไม่สำคัญ ถ้าเรายังมีความเป็นคน เห็นเขาเดือดร้อน เราต้องเข้าไปช่วยเหลือ
บีม แฟนเธอเขาว่าฉันอะ
พี่มิวบอกมาว่าพี่มิวจะเลือกใคร ระหว่างพวกบ้านนอกที่ขอความช่วยเหลือ กับบีมที่เป็นแฟนกับพี่มิว
บีม ถ้าเป็นเวลาปกติ พี่ก็เลือกบีมอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มีคนขอความช่วยเหลืออยู่ ใจพี่อยู่เฉยๆได้ยังไง
หุยบีม นี่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเธอเลยอะ
นี่เห็นพวกบ้านนอกมีค่ามากกว่าบีมเหรอทรัพย์สินมันจะมีอะไรยิ่งชีวิตมันเทียบไม่ได้กับบีมเลยนะ
นี่บีม คุณค่าความเป็นคนของเรา มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหน้าผม แต่มันอยู่ที่จิตใจ จำไว้ด้วย
บีมเขาว่าเธออะเธอยอมเหรอ
กล้าว่าฉันเหรอ
บีม เป็นฉันนะ เลิกแล้วแหละ
ใส่หัวออกไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ เราเลิกกัน
หงุดหงิด
ไม่ต้องไปหงุดหงิดหรอก เดี๋ยวคืนนี้เราไปปาร์ตี้ฉลองความโสดกัน
เฮ้ยยกโจร
กระเป๋าอีกใบอ่ะ ขอได้ปะ
เอาคืนมานะ
เฮ้ยอย่านะเว้ย บอกให้ส่งกระเป๋ามา ลองวิ่งดูดิ เดี๋ยวก็ซวกหลังให้ทะลุเลย เอามา
ค่ะค่ะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ
เอามา
ปล่อย บอกให้ปล่อยไง
ไม่ปล่อย
เฮ้ยไม่ปล่อยใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย
อย่าทำมือฉันนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวคนร้ายให้ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
และไม่ทราบว่าคุณลุงเป็นไงบ้างครับ
หมอบอกว่าสแกนสมองแล้วปกติค่ะ
อ๋อ ดีแล้วครับที่คุณลุงปลอดภัย เดี๋ยวพอให้ปากคำเสร็จ ชี้ตัวคนร้ายในประวัติอาชญากรรมเสร็จ เรื่องก็น่าจบเท่านี้นะครับ ผมจะตามตัวตามจับมันให้ได้
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลบีม
พี่มิวช่วยด้วยบีมโดนจี้ชิงทรัพย์
บีมไปแจ้งความได้เลยนะ พอดีพี่ติดธุระอยู่กำลังพาผู้เสียหายไปโรงพัก
พี่มิวมาช่วยบีมก่อน เราเป็นแฟนกันนะ
ตอนนี้เราเป็นแค่คนรู้จัก เราไม่ใช่แฟนกันแล้ว แค่นี้นะบีม มีอะไรก็ไปโรงพักได้เลย
ผู้กอง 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 เฮ้ยผู้กอง เฮ้ย
บีมผู้กองเขาว่าไงอะ
มันบอกมันเลิกกับฉันแล้ว ให้ไปแจ้งที่สอนอเอง เฮ้ยทำไงเลยเนี่ย
ทำไงล่ะ ก็นั่งรถไปแจ้งความสิ ดีนะที่แกไม่ได้เอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า
พี่มิวนะพี่มิว
จำไว้นะคะ คุณค่าความเป็นคนไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองหรือความรัก แต่มันอยู่ที่จิตใจ เมื่อเราเห็นคนกำลังเดือดร้อน และถ้ายังมีความเป็นคนอยู่ เราต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
มานี่สิโยกเร็ว
เพื่อนคุณปีเตอร์นี่แปลกๆนะคะ เขาป่วยหรือเปล่า
ลูกหมู ถามแบบนั้นมันเสียมารยาทนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำ มีสมองก็หัดคิดบ้างสิ
พอสักที หยุดก้าวร้าวกับผมได้แล้ว ผมขอถอนชื่อคุณออกจากการเป็นหุ้นส่วนของบริษัท
โอ้โห อาหารน่าทานจังเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่พาพวกเรามาเลี้ยงอาหาร
ครับ ทานกันเยอะๆเลยนะครับ เราจะได้คุยกันเรื่องงบประมาณในปีนี้กันต่อ
ได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องที่จะลดเงินปันผล ฉันบอกเลยนะคะ ว่าฉันไม่ยอม
ลูกหมู เธอก็เข้าใจท่านประธานเขาหน่อยสิ ลดผลประโยชน์ตัวเองเพื่อส่วนรวมบ้างจะเป็นไรไป
ไม่ได้นะคะ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท 15% ฉันไม่ยอม
เอาละครับ ยังไงเรื่องนั้นเอาไว้เราค่อยคุยกันดีกว่า เอาล่ะ นี่ก็ใกล้เวลาที่เพื่อนผมจะมาแล้ว ถ้าผมจะให้เพื่อนผมมาร่วมโต๊ะด้วย จะรังเกียจกันไหมครับ
ได้เลยค่ะ ไม่รังเกียจเลย
โอเค งั้นผมขอตัวไปรับเพื่อนผมก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
เอามานี่สิโยก เร็ว มาเร็ว ไป
ไปไหน
ไป เร็วเร็วเร็ว
คีคีคี
มาเร็วโยก ทุกคนรออยู่ เอามาเร็วสิโยก ทุกคนครับ นี่หยกนะครับ เพื่อนของผมเอง
นี่เพื่อนท่านประธานเหรอคะ
ใช่ครับ หยกไปนั่งก่อนสิ นี่ ตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็ว
ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่ง
ไปนั่ง นี่ตรงนี้โต๊ะอยู่นี่ มา
เพื่อนคุณปีเตอร์นี่แปลกๆนะคะ เขาป่วยหรือเปล่า
ลุงหมู ถามแบบนั้นมันเสียมารยาทนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณลูกหมูเขาพูดถูกแล้ว โยกว่าก่อนนะ คือหยกเขาเพิ่งเจอเรื่องสะเทือนใจมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผลกระทบเลยทำให้หยกเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับ
โธ่คุณหยก ไม่เป็นไรนะคะคุณหยก เดี๋ยวก็หายค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว
ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยธุระสักครู่นะครับ ผมฝากพวกคุณดูหยกหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอ๊ย จะรออะไรกินเข้าไปสิ
ลูกหมู ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำคุณหยก
หยก
โอ๊ย กินนะฉันบอกอะ
หยุดนะ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณนะฮะลูกหมู
ใช่ลูกหมู คุณหยกเขาอยู่ของเขาดีๆเธอจะไปรังแกเขาทำไม
รังแกเหรอฉันพยายามจะช่วยเขาต่างหาก
คุณเห็นว่าผมโง่เหรอ ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าคุณกำลังทำร้ายเพื่อนผม
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำ
หยุดแก้ตัวเถอะลูกหมู กับคนสติไม่ดีเธอยังทำร้ายได้ลงคอ จิตใจเธอนี่มันทำด้วยอะไรลูกหมู
นี่เธอสนุกมากใช่ไหม ถึงที่ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำมีสมองก็หัดคิดบ้างสิ
หยุด พอสักที หยุดก้าวร้าวกับผมได้แล้ว ในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท ผม ขอถอนชื่อคุณออก จากการเป็นหุ้นส่วนของบริษัท
แต่ฉัน
ไป ออกไปพ้นหน้าฉันได้แล้ว แล้วอย่ากลับมาเหยียบบริษัทฉันอีก
ฉันว่านายลงโทษผิดคนแล้วแหละปีเตอร์
นี่คุณหยกไม่ได้เป็นบ้าหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันไม่ได้เป็นบ้า
แล้วคุณหยกมาทำแบบนี้ทำไมล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะนี่มันเรื่องอะไรกัน
ก็ปีเตอร์เขาบอกฉันว่าเขาอยากลองใจผู้ถือหุ้นน่ะสิ
ยกพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
เฮ้ย นี่แกทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
ก็แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากลองใจหุ้นส่วนบริษัทนี่
แต่ถึงกับต้องแกล้งบ้าเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ เชื่อฉันเถอะว่างานนี้ได้รู้กันแน่ ว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้
แล้วที่เธอบอกว่าฉันลงโทษผิดคน หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าคุณลูกหมูไม่ใช่คนที่ควรจะโดนปลดนะสิ
อะไรนะ
ดูสิดู
เฮ้เฮ้อะไรของแกนักหนาน่ารำคาญ
ว่า เมื่อกี้เธอรับปากแล้วไม่ใช่เหรอว่าเธอจะดูแลคุณหยกให้ดี
ฉันก็แค่ประจบไปอย่างนั้นแหละใครมันจะอยากไปอยู่กับคนสติไม่ดีจริงไหมหยิบ้า
บ้า บ้า
ว่า เลิกแกล้งคุณหยกได้แล้ว
คุณหยกคุณหยกอะไรมันก็แค่คนสติไม่ดีคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นฉันจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ได้
เห็นไหมว่าคุณหยกเขากลัวหมดแล้วพอเดี๋ยวฉันดูแลคุณหยกเอง
ไม่ต้องเป็นฉันที่ได้หน้าจากท่านประธานเท่านั้นคนอื่นอย่าซะเออ ถอยไป
โอ๊ย แต่เธอไม่ได้สนใจอะไรคุณหยกเขาเลยนะอย่างน้อยเธอก็ต้องดูแลสักหน่อยสิ
อ๋ออยากให้ฉันดูแลเหรอได้ คุณหยกคะทานซาลาเปาหน่อยไหมคะ
ไม่เอาไม่กินไม่กิน
กินสิฉันบอกให้แกกินกิน
ไม่เอาไม่กิน
กินเข้าไปกิน
หยุดนะว่ะ
กินสิ
ออกไป ไป
ใหญ่ลูกหมู
คุณหยก คุณหยกทานน้ำก่อนนะคะ กินค่ะกินสิคะเดี๋ยวก็ติดคอหรอก กินค่ะ กินสิ
ท่านประธานลูกหมูอย่าลูกหมู
โอ๊ยจะรออะไรกินเข้าไปสิ
ลูกหมูฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำคุณหยก
ยก
ไม่ใช่นะคะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดต่างหาก
เข้าใจผิดหรือว่าธาตุแท้กันแน่คะ เห็นไหมล่ะปีเตอร์ เป็นอย่างที่ฉันบอกจริงๆในวันที่เราตกต่ำที่สุด เราจะเห็นจิตใจที่แท้จริงจากคนรอบข้าง บางทีเราอาจจะเห็นจิตใจที่ต่ำตมที่สุดเลยแหละ
ท่านประธานคะให้อภัยวาเถอะนะคะวาสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะ
เสียใจด้วยนะครับคุณวา แต่คุณได้พิสูจน์ให้รองประธานเห็นแล้วว่าคุณขาดคุณสมบัติการเป็นหุ้นส่วนของบริษัทเรา คุณลูกหมูครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าใจคุณผิดไป
ใช่ค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยเหมือนกันที่ไม่ได้บอกให้เร็วกว่านี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยงานกันต่อที่บริษัทดีกว่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิคะ ท่านประธานคะ ท่านรอง ลูกหมู
เธอทำตัวของเธอเองนะ ไม่น่าเลย
ลูกหมู ไม่น่าเลยฉัน